มาที่เรื่องนี้กันบ้าง นี่มาจากกรมที่ดินคุณผู้ชมฮะใครที่ต้องการขอหนังสือรับรองเรื่องต่างๆจากกรมที่ดินนะฮะจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับเพราะว่าตอนนี้กรมที่ดินเปิดตัวบริการใหม่ล่าสุดนะครับ
ค่ะ
DOL e-Service ครับระบบให้บริการอิเล็กทรอนิกส์ของกรมที่ดินเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนอย่างง่ายดายและรวดเร็วไม่ต้องเสียเวลาเดินทางครับ
หนังสือรับรองการประเมินที่ดิน แต่ไม่อยากไปสำนักงานที่ดิน ไม่อยากลางาน แล้วก็ไม่อยากรอคิว เรื่องนี้ห้ามพลาดนะคะ หนังสือรับรองการประเมินที่ดินเนี่ยเป็นหนังสือสำคัญที่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะคะ อย่างเช่น ใช้ประกอบการทำสัญญากู้ยืม ใช้ค้ำประกันตัวผู้ต้องหา เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องออกด้วยสำนักงานที่ดินเท่านั้น ซึ่งก็วุ่นวายมากเลยค่ะ ทั้งเสียเวลาเดินทาง ต้องเตรียมเอกสารหลายอย่าง แถมบางทีเราไปเราก็ต้องรอคิวนานอีก แต่ถ้าเราบอกว่าทั้งหมดเนี้ยทำได้ง่ายๆ แค่บนมือถือ แถมจ่ายแค่หลักสิบ จะเชื่อไหมคะ ปลดล็อกด้วยแอป Smart Lands จากกรมที่ดิน ทำตาม สาม สเต็ปง่ายๆนี้เลย หนึ่ง โหลดแอป Smart Lands แล้วลงทะเบียนให้เรียบร้อย สอง เข้าไปที่เมนูขอหนังสือรับรองราคาประเมินทุนทรัพย์ แล้วก็กรอกข้อมูลโฉนด สาม จ่ายเงินผ่าน คิว อาร์ Code แค่ สิบห้า บาท แล้วก็รอรับเอกสารทางอีเมลได้เลย
และทั้งนี้นะครับถ้าหากคุณผู้ชมยื่นคำขอและชำระเงินสำเร็จก่อนเวลาบ่ายสามโมงหรือว่า สิบห้านาฬิกาของวันที่ยื่นคำขอนะครับคุณสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้หลังเวลา สิบห้านาฬิกาของวันเดียวกันได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าหากชำระเงินสำเร็จหลังเวลา สิบห้านาฬิกานะครับคุณผู้ชมจะสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ในวันทำการถัดไปดังนั้นสะดวกมากๆเลยนะฮะกับนี่เลยนะฮะกับการเปิดตัว DOL e-Service นะครับระบบให้บริการอิเล็กทรอนิกส์ของกรมที่ดินนะครับผมอันนี้ก็ต้องเน้นย้ำนะครับคุณผู้ชมว่าต้องใช้บริการผ่านช่องทางนี้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ